สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Kokobot นะครับ ก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับอ่ะโดยการเลือกรูปต่างๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยถอนเข้า True Money Wallet นะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยมี สี่ ช่องทางนะครับ มีอ่า อ่า giffgaff นะครับ แล้วก็จะมี Tesco Lotus True Money Wallet แล้วก็ Lazada นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะถอนเข้า True Money Wallet ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนทั้งหมดเลย อันนี้เนี่ยผมเพิ่งถอนไปเมื่อวานนะก็รอเงินเข้าสักหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยผมถอนไปแล้ว สิบ กว่าครั้งนะครับ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ เราก็ได้จากตัวนี้นะครับเนี่ย อ่ะ ตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเรานะ อันนี้รีเซ็ตทุก เก้าโมงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย อ่า ผมยังไม่รับนะ เดี๋ยวผมกดรับไป ได้เพิ่มมา หนึ่งร้อยสามสิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ย ผมได้ไป อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ แปลว่ารวมกับ อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า ในส่วนวันนี้เนี่ยเพิ่งได้มา แปดร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ เราก็มากดเลือกไปนะครับ อ่ะ เลือกสัตว์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ทั้งหมดเลย อ่ะ เลือกไป เขาให้เลือกรถนะครับ แล้วก็เลือกไป อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้เขียนนะครับ แล้วก็เลือกไป อันนี้มะม่วง แล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ก็ ง่ายๆ จะได้ทีละ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ อ่ะ ตัวไหนที่เรามันทำไม่ได้นะครับ แล้วก็รีเซ็ต อ่ะ ตัวนี้อัปโหลดรูปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องอัปโหลดนะ เราแค่รีเซ็ตนะครับ อ่ะ เลือกผลไม้ อ่ะ ก็เป็นผลไม้ทั้งหมดเลย แล้วก็คลิกไป ก็จะง่ายๆนะครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอัปโหลดรูปใช่ไหม แล้วก็กดรีไปนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นอย่างอื่น อ่ะ กดรีไป อ่ะ ก็จะเป็นเลือกนะครับ อันนี้พิมพ์นะ แล้วก็พิมพ์ไปรถไฟนะครับ อ่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาจากเมื่อกี้เนี่ย อ่า แปดสิบห้า นะครับ แปดร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันนะ อีกอันนึงก็ได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมถอนได้จากเพื่อนก็คือ อ่า หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย คะแนนนะครับ ซึ่งผมถอนรอบที่แล้วนะครับ ซึ่ง อ่ะ ก็รวม ยี่สิบ ยี่สิบ เท่าไหร่วันเนี่ย ยี่สิบสอง วันนะครับ ก็ได้ถอนนะ ส่วนคนไหนที่ไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วันนะ อันนี้เนี่ยผมได้จากคะแนนเพื่อนเป็นหมื่นนะครับ ก็ได้เร็วขึ้นนะ โดยปกตินะครับ ผมได้ หาคะแนนนะครับ ก็คือ พันสี่ พันห้า นะครับ อ่ะ ยิ่งเราทำไปเรื่อยมันก็ได้ได้ ได้เยอะนะครับ อ่า แล้วแต่คนนะครับ บางคนก็ทำแบบสอบถามนะ ก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับ อ่ะ แต่ว่ามันก็ปลิวค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอเลือกสักทำตัวหนึ่งนะ เผื่อได้นะครับ อ่ะ Kokobot อ่า อ่ะ ลองดู ลองดูตัวไหน ห้าดาวดีวะ อ่ะ ลองดูตัว ห้า ดาวสักตัวนะครับ เลือก อันไหนวะเนี่ย เป็นเรียอีกอ่ะ ต่อไปมาดูว่าจะได้ไหม อืม อ่ะต่อไป มาดูว่าเราจะรอดไหมก็ ไม่รอดฮะก็เอาไว้ละกัน ส่วนใหญ่มันปิ้วนะครับเราต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะกว่าจะได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการถอนเงินนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาแจ้งนะครับเป็นรูปอ่าบอกว่าสำเร็จแล้วแล้วก็มันจะมีแจ้งในแอปนะครับ เวลามันเข้านะครับมันจะเข้าใน Gmail ของเรานะ ซึ่งรอบก่อนเนี่ยผมก็ถอนไปละอ่ะอันนี้เป็นอีกเมลหนึ่งนะครับ อ่ะเอาไว้ก่อนละกัน เพราะผมก็ถอนค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับก็มาอัปเดตเพื่อน ให้ชมกันนะครับรอเงินเข้าอีกทีนึงเดี๋ยวผมมา ถอนให้ดูแล้วกันนะครับถ้าได้เติมเงินให้ดูนะอ่ะในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ